สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป ห้า ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี้เป็นข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่บอกว่าให้นำอักษรหน้าความหมายไปเติมหน้าข้อความให้มีความหมายตรงกันนะคะ ก็คือจะมีข้อความมาช่องหนึ่งตรงนี้ แล้วก็จะมีความหมายตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยเอาตรงนี้นะคะกขคงจฉ ไปเติมตรงช่องว่างข้างหน้าตรงนี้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 นั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการทำเนาะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะ เราจะเติมอะไรดีใช่ไหมเป็นความหมายโดยในกับโดยตรงเหมือนเดิมกับหน้าที่ผ่านมาเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าครูพาลูกเสือไปเข้าค่ายต่างจังหวัด ครู ครูพาลูกเสือ ลูกเสือในที่นี้ได้หมายถึงลูกเสือที่เป็นตัวไหมลูกของเสือไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ลูกของเสือแต่หมายถึงอะไรเอ่ยแต่หมายถึงข้อชอชิงใช่ไหมคะหมายถึงนักเรียนชายที่แต่งกายสีกากีสวมหมวกมีผ้าพันคอเข้าฝึกฝนอบรมให้มีวินัยมีความประพฤติดีรู้จักรับผิดชอบพึ่งตนเองได้และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองนะคะก็คือข้อชอชิงใช่ไหมคะลูกเสือในที่นี้เนาะลูกเสือที่เป็นคนนะคะทุกคนก็เรียนลูกเสือกันอยู่แล้วใช่ไหมคะต่อมาข้อที่สองทีนี้แหละลูกเสือสองตัวเดินตามกันมาติดๆแยกออกยังไงว่าไหนลูกเสือเป็นคนอันไหนลูกเสือเป็นตัวอันนี้หมายถึงลูกเสือที่เป็นคนไหมไม่ใช่ดูไหนดูตรงนี้ค่ะลักษณะนามของเขาคือตัวใช่ไหมถ้าเป็นคนก็ต้องเรียกลูกเสือสองนายใช่ไหมคะถ้าเป็นลูกเสือเราจะเรียกนายแต่ถ้าเป็นนักเรียนเราจะเรียกคนเนาะอันนี้เป็นลูกเสือแต่อันเนี้ยสรรพนามเขาเป็นลูกเสือสองตัวเพราะฉะนั้นตัวใช้กับอะไรใช้กับสัตว์ค่ะดังนั้นเราก็ต้องตอบว่ามันเป็นลูกของเสือซึ่งลูกของเสืออาลงไปดูซิคืออันไหนคอควายนั่นเองนะคะเราก็ขึ้นมาตอบคอควาย แบบนี้ต่อมานะคะข้อที่สามครูลงโทษนักเรียนที่ชวนกันโดดร่มไปเล่นเกมโดดร่มไปเล่นเกมนะคะเขาบอกว่าครูลงโทษนักเรียนที่ชวนกันโดดร่มไปเล่นเกมถ้าโดดร่มในภาษาปัจจุบันของเราก็จะหมายถึงการเล่นเกมชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าอะไรเอ่ย Free Fire ใช่ไหมโดดร่มใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะเล่นกันบ้างไม่ค่อยเล่นกันบ้างใช่ไหมแต่ทีนี้โดดร่มในที่นี้จะหมายถึงอะไรมันไม่มีหมายถึงคำว่าชื่อเกมอะค่ะพี่มันไม่มีชื่อเกมใช่แล้วแล้วเราจะตอบอะไรตอบไปแล้วคอควายกับชอชิงเพราะฉะนั้นเหลือแค่นี้ค่ะ อันที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะการหนีเรียนหรือการจงใจไม่เข้าเรียนปกติเราจะได้ยินแต่โดดเรียนใช่ไหมอันนี้โดดร่มก็แปลว่าโดดเรียนเหมือนกันไม่เข้าเรียนเหมือนกันนะคะต่อมาพ่อของเขาเป็นนักโดดร่มพ่อของเขาเป็นนักโดดร่มนักโดดร่มก็ที่แบบว่าเขาขี่เครื่องบินขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมคะแล้วเขาจะปล่อยตัวลงมาแล้วเขาก็จะมีการดึงร่มใช่ไหมแล้วก็ลอยกลางอากาศได้นะคะซึ่งอาการแบบนี้เราจะตอบอะไรดีเหลือสามข้อขอไข่งองูและจอจานอันไหนเป็นไปได้มากที่สุด ข้อขอไข่ใช่ไหมคะ การกระโดดจากที่สูงแล้วใช้ร่มชูชีพช่วยพยุงตัวให้ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยนั่นเองตอบขอไข่ได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ห้ากัน ถ้าแม่พิมพ์ดีประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดีลูกศิษย์ก็จะดีตาม เคยได้ยินคำว่าแม่พิมพ์ของชาติไหมทุกคน นี่แหละนะคะ แม่พิมพ์ดีที่ว่าเนี้ยแม่พิมพ์ในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงแม่พิมพ์ที่เอาไปทำอะไรต่างๆนานา แต่แม่พิมพ์ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ ครูหรืออาจารย์นั่นเองนะคะ ตอบข้อจอจาน แล้วก็ข้อสุดท้ายใช่ไหมเหลืออันเดียวก็จะเป็นข้ององูนะคะ ยกวุ้นขึ้นจากเตาแล้วเทลงบนแม่พิมพ์ ก็คือแม่พิมพ์ในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงแบบที่ใช้หล่อเป็นรูปต่างๆตามที่ต้องการ อันนี้เรียกแม่พิมพ์ แต่อีกแม่พิมพ์ไม่อีกแม่พิมพ์ความหมายนึงก็คือ ครูหรืออาจารย์นั่นเองนะคะก็วันนี้มีแค่นี้นะคะในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ข้อที่สี่ ครบทั้ง หก ข้อแล้วนะคะ จับคู่ความหมายแล้วก็ คำนั่นเองนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย